พูดถึงรถของ Mercedes-Benz นะครับ ใครๆก็รู้ว่าเอาที่หรูสุดของครบสุด มีความล้ำสมัยสุด มันก็ต้องเป็นเรือธงอย่าง S-Class ปัญหาเพียงอย่างเดียวก็คือ S-Class นั้นราคาของตัวรถนั้น แรงเกินที่คนส่วนใหญ่จะซื้อได้ มันมีปัญหาที่เรื่องของราคาของรถนั้น มันเข้าไม่ถึงกลุ่มคนส่วนใหญ่ เบนซ์แก้ปัญหานี้นะครับด้วยการเอาดีไซน์ทั้งหมด เอาความล้ำยุคบางส่วน อุปกรณ์บางส่วน มาทำให้อยู่ในงบประมาณที่เป็นไปได้ แล้วก็มาอยู่ใน C-Class C220d AMG Dynamic ตัวถังใหม่ล่าสุด W206 ที่เพิ่งเปิดตัวไปในตลาดโลกเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ 2021 และหลังจากนั้นก็มาเปิดตัวในไทยในงานบางกอก International Motor Show รุ่น AMG Dynamic ราคาอยู่ที่ 2,990,000 บาท อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาดูกันภายนอกก่อนเลยก็ได้นะครับ เอกลักษณ์ทางด้านการออกแบบของ C-Class ใหม่เนี่ย ถ้าเราดูเส้นสายด้านข้างและด้านท้าย ด้านข้างกับด้านท้ายเนี่ยจะคล้ายกันกับ S-Class W223 ตัวล่าสุดมากเลยนะครับ โดยเฉพาะไฟท้ายเนี่ยพูดได้เลยว่าแม่งเกือบจะทรงเดียวกันเลย ลวดลายของกระจังหน้าเห็นไหมครับ นี่เขาเล่น detail นะ นี่เป็นดาวสามแฉก ดาว เป็นดาวนูนออกมา บอกได้เลยว่าไม่มี Adaptive Cruise Control แน่นอน แล้วก็มีกล้องหน้า เอ๊ะ มีกล้องรอบคันเปล่าวะ อุ้ย เฮ้ย เป็นพลาสติกอะ เป็นพลาสติกอะเอ้าแล้วทำเป็นหัวนมหลอกไว้ทำไมเนี่ย อ้าว ถ้าไม่มีกล้องหน้าก็คือไม่มีกล้องรอบคัน เอาได้ไงอ่ะ เฮ้ย ถ้าจำไม่ผิดรุ่นเก่ามันมีนะไอ้กล้องรอบคันเนี่ย ราคาก็จะ 3 ล้านแล้วนะ ก็ให้มาหน่อยก็น่าจะดีนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นแบบ LED High Performance High Performance ฟังดูสูง ฟังดูดี แต่ แถวๆบ้านกูก็เรียกไฟหน้า LED เนี่ยแหละ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ไฟหน้าแบบ Multi Beam LED ที่มันสามารถดับบางหลอดติดบางหลอด ดับบางหลอดติดบางหลอด เพื่อ ปรับแสงให้เข้ากับการส่องบนถนนและก็หลบรถได้ ยังไม่ทันสมัยขนาดนั้น อย่างไรก็ตามในรุ่น AMG Dynamic เนี่ยจะมีระบบไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ปรับหลบรถฝั่งที่สวนมา ดีไซน์ด้านหน้าเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยผมคิดว่าเขาทำมาดูเปรียวขึ้นเรียวขึ้น มาดูกันที่ล้ออัลลอยต่อนะครับ ในรุ่น AMG Dynamic เนี่ยจะได้ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วนะครับ ลายหลายก้านมาก ไม่รู้เขาเรียกลาย multi-spoke super coat multi-spoke หรืออะไรสักอย่าง เป็นลายที่ดูสวย ดูหรู มีความคล้ายลายที่อยู่ใน CLS 53 AMG รุ่นล่าสุด แต่จากที่เห็นนะผมบอกได้เลยนะ เจ้าของชอบ แต่คนล้างแม่งเกลียดแน่นอนดูดีกว่าจะรูดทีละ spoke ทีละ spoke ได้ หลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ มีมาให้เฉพาะรุ่น AMG Dynamic ยาวเลยถึงนี่เลย แต่ว่าข้างในเนี้ยก็จะมีม่าน แต่ว่าม่านที่ให้มาเนี่ยมันไม่ใช่ม่านทึบแสง มันเป็นม่านกึ่งโปร่งแสงก็ ยังห่วงอยู่ว่ามันจะกันความร้อนได้ดีหรือเปล่ากับแดดเมืองไทยนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับก็มีไฟท้ายที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Toyota Caldina นะครับ Caldina Wagon ปี 2003-2004 อ่ะคุณลองไป search Google ดูแล้วกันนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม รูปทรงไฟท้ายแบบนี้ก็ถูกใช้ใน Mercedes-Benz S-Class ซึ่งรถรุ่นเล็กที่มีองค์ประกอบเหมือนกับรถรุ่นใหญ่กว่า ราคาแพงกว่าแบบนี้ลูกค้าไทยชอบอยู่แล้ว รุ่นนี้มันควรจะมีแต่เปิดใช่ป่าวะเนี่ยหรือกูไม่มีบุญวะเอาไอคนทำบุญมานี่ดิไอคนทำบุญมานี่ไอคนทำบุญมานี่ กูว่ามึงกดรีโมทให้มันเด้งเปิดป่ะเมื่อกี้ใช่ไหม รู้สึกว่ามี automatic tailgate นะครับที่ดูในโบชัว อันนี้พื้นที่ด้านท้ายรถนะครับอันนี้เป็นร่มยาวสูงขนาดนี้นะฮะ ความสูงร่มขนาดนี้อ่ะผมจะลองยัด ตามยาวดู ว่าวางได้ไหม เกือบได้ เกือบได้นะครับนี่คือความลึกของฝากระโปรงท้ายเนื้อที่ภายใต้ฝากระโปรงท้ายเนี่ยจะมีความจุเท่ารุ่นเดิมเลยก็คือ455 ลิตร ไม่ได้ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิม มีสวิตช์สำหรับกดพับเบาะนะครับกดได้จากตรงนี้ แล้วเบาะมันจะร่วงไปอย่างนั้นเลย แล้วก็ถ้าจะปิดท้ายสามารถกดที่รีโมทค้างไว้ก็ได้นะครับ แสดงว่ามีการหนีบเห็นว่า ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของเครื่องยนต์ OM 654 บางคนอาจจะบอกว่าเอา OM 654 แล้วไงวะ OM 654 มันก็รหัสเหมือน C20D รุ่นเดิม จริงๆ รุ่นนี้มันจะมีรหัสต่อท้ายมาว่า OM 654M มี M ต่อท้ายมาตัวหนึ่งเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคมากกว่าที่คุณคิด สิ่งที่มันแตกต่างจาก OM 654 รุ่นเดิมนะครับก็คือระยะช่วงชัก ของลูกสูบเนี่ยจากเดิมมัน 92.3 มิลลิเมตรก็เปลี่ยนเป็น 94.3 มิลลิเมตร เพิ่มช่วงชักขึ้นมา 2 มิลลิเมตรคือมึงจะเพิ่ม CC ทำไมวะ แค่นั้นนะอุตส่าห์เพิ่มช่วงชักมาเนี่ย ให้ขึ้นชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคว่างั้นเถอะแต่ว่าส่วนที่สำคัญมากไปกว่าการเพิ่มความจุเนี่ยก็คือการเปลี่ยนรูปแบบการขับเคลื่อนนะครับจากเดิมเนี่ย ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลธรรมดาตอนนี้ OM 654M เนี่ยเขาจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาซึ่งเป็นระบบ EQ Boost ใช้พลังงานไฟฟ้า 48 โวลต์นะครับซึ่งมอเตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่ทั้ง สร้างไฟ สตาร์ทรถ แล้วก็มีบทบาทในการช่วยขับเคลื่อนบางจังหวะช่วยเสริมแรง boost ตอนเรากดคันเร่งแซง ช่วยให้รถสามารถวิ่งแล้วปล่อยคันเร่งแล้วร่อนได้ในโหมด Eco นะครับร่อนนี่คือร่อนแบบเครื่องไม่ติดด้วยนะแต่แอร์ติด พวงมาลัยเลี้ยวได้ไม่ได้สามารถวิ่งแบบ EV โหมดได้แต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีบทบาทในการช่วยลดมลภาวะของเครื่องตรงนี้ก็คือจุดมุ่งหมายที่เขาใส่มาให้การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับจากเดิมเนี่ยเขามี194แรงม้าตอนนี้แรงม้า พุ่งขึ้นไปถึง200แรงม้าด้วยกัน ก็คือเพิ่มขึ้น6แรงม้าแหละ ส่วนแรงบิดนี่น่าตื่นเต้นจากเดิมมี400นิวตันเมตรพอเป็นเครื่องบล็อก modify ใหม่นี่นะมันเพิ่มขึ้นไปมากถึง440นิวตันเอาวะอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ดีไซน์ทั้งหมดของรุ่นเดิม โยนทิ้งไปหมดเลยสิ่งเดียวที่จะดูแล้วนึกถึงรถรุ่นเดิมก็คือไอ้หน้าปัดทรงแท็บเล็ตนี่นะครับซึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนรูปทรง จนตอนนี้ลอยเป็นแท็บเล็ตจริงๆแล้วของเดิมมันจะเหมือนดูฝังๆอยู่ข้างในหน่อยแผงแดชบอร์ดออกแบบใหม่หมดช่องแอร์มีความเป็นทรงกลมซึ่งถ้าเป็นของ S-Class เนี่ยมันจะเป็นช่องเหลี่ยมเรียงๆกัน อันนี้ก็พยายามจะออกแบบให้มีความคล้ายกันแหละแต่ว่า ก็ออกแบบให้มีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นก็เป็นทรงกลมขึ้นนะแต่เอกลักษณ์ส่วนที่ผมชอบที่สุดสำหรับภายในของ เจ้า C-Class ตัวใหม่เนี่ยก็คือการออกแบบจอตรงนี้ครับ ส่วนเนี้ย ถูกแหละการเอาจอไว้ที่ตำแหน่งเดิมตรงแถวนี้เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ระดับสายตามากกว่าละสายตาจากถนนน้อยกว่านั้นก็เรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันก็ลดลงหน่อยแต่ว่า พอทำเป็นจอลักษณะนี้ผมคิดว่ามันทำให้ภายในของรถเนี่ยดูมีรายละเอียดที่สวยงามขึ้นดูเป็นระเบียบขึ้นด้วยแล้วก็ทันสมัยเดี๋ยวลองมาเล่นจอกลางกันดูหน่อยนะครับมีอะไรบ้างอ่ะกด Home นี่ก็จะเป็นจอนี้ถ่ายไปถ่ายมาได้นะฮะกด Home ค้าง ปุ๊บมันจะเอาแผนที่มาโชว์ตรงนี้โดยที่เมนูอื่นๆก็จะยังคงอยู่ตรงนี้ด้วย และที่สำคัญก็คือไม่ใช่เป็น touch screen ทั้งแผงเขาไม่ได้บ้า touch screen ขนาดนั้นนะเขามีปุ่มที่เป็นปุ่มสัมผัส ซึ่งคุณสามารถกดเข้าสู่ฟังก์ชันต่างๆได้โดยลัดเช่นปรับโหมดกดปึ้ง ปุ๊บมา S แบบนี้นะครับ ปรับโหมดเนี่ยเอาโหมดไหนมันก็ เลือกเอาตรงนี้ได้เลยเนี่ย กดขวา กดซ้าย ไล่แบบนี้ได้นะระบบปรับอากาศเนี่ยจะค้างอยู่อย่างนี้ตลอดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะปรับแบบละเอียดคุณมาตรงนี้ มันก็จะสามารถปรับได้ละเอียดมากขึ้นนะครับซิงค์ซ้ายขวา แบบนี้ได้หมุนเวียนอากาศภายใน ก็มีตรงนี้และก็ต้องคอยมากดทุก 20-30 นาที นะครับสไตล์เบนซ์เลยหรือว่ากดรูปรถตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่ฟังก์ชันเปิดปิดระบบความปลอดภัยต่างๆระบบ Manual Shifting Apple CarPlay Android Auto รองรับนะครับแต่ว่า อันนี้จะเป็นแบบ Wireless แต่ว่าจุดชาร์จมีไหม มีตรงนี้นะฮะ เห็นไหมเป็น Type C เล็กๆแค่จุดเดียวในด้านหน้านี้นะจุดอื่นยังหาไม่เจอนะครับ
โอ้ยหาไม่เจอเองแล้วก็ไปด่ารถเขาพี่จะเสียบต่อ USB อีก5ช่องพี่ก็เสียบได้
เสียบจากรูนี้นะฮะซึ่งอยู่ ข้างใต้นี้
ระบบนำทางกดขึ้นมาเป็นจอใหญ่แบบนี้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการ setting ค่า ระบบต่างๆของรถ Info มีจอตัวนี้ให้ดู แบบนี้นะครับคร่าวๆส่วนหน้าปัดตอนนี้คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนจอทางฝั่งขวาได้แล้วนะฝั่งขวาตรงนี้ มันจะ fix เป็นแบบเดิมเลยแต่ว่า ตรงจอกลางคุณสามารถเปลี่ยนได้ ครับเดี๋ยวผมลอง scroll ให้ดู กดปุ่ม Home คุณก็สามารถไปเลือกธีมปรับเป็นแบบสปอร์ต เร่งเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบสปอร์ตจะเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบ Understate ไม่โชว์วัดรอบไม่โชว์อะไรเลยมีแค่นี้ ปรับได้3แบบหรือว่าจะโชว์ ระบบนำทางเริ่มเทิมแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็พวกระบบช่วยเหลือ ต่างๆเปิดเป็นจอแบบนี้ ชุดเครื่องเสียง ถ้าเป็นรถคันที่ขายลูกค้าจริงจะเป็น Burmester 15 ลำโพง ส่วนคันนี้ยังไม่ใช่นะครับ คุณภาพเสียงฟังแล้วรู้สึกว่า ยังไม่ใช่แหละมึงเป็น Burmester ดีแล้วล่ะ ขนาดจอ ส่วนนี้นะครับ จากซ้ายไปขวานี้คือ 11.9 นิ้ว ซึ่งถ้าเป็นรถสเปคนอกแล้วเป็นรุ่นถูกๆหน่อยเนี่ยมันจะให้จอรู้สึกจะเป็น 9.9 นิ้ว จะเล็กลงมามากกว่าพวงมาลัยทรงใหม่ละ เป็นก้านคู่ก้านคู่นะครับ แล้วก็ วิธีการสไลด์สวิตช์บนก้านพวงมาลัยนี้ก็เหมือนเดิม แต่ว่ารู้สึกว่ามันใช้ยากขึ้นนะเวลาสไลด์บางทีสไลด์ติดบ้างไม่ติดบ้าง จอขวาเปลี่ยนไม่ได้แล้วว่าเหมือน S-Class เลยน่าเสียดายน่าเสียดายคือถ้าเป็นเบนซ์เมื่อก่อนเนี่ยมันจะสามารถสไลด์เปลี่ยนจอขวาเลื่อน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 เปลี่ยนการแสดงผลของมาตรวัดวงขวาได้แต่ตอนนี้เหมือน มัน fix แล้วอะพวงมาลัยปรับ4ทิศ ด้วยระบบไฟฟ้าเชื่อมการทำงานกับ memory ของเบาะซึ่งเบาะนั่ง เบนซ์เนี่ยจะน่ารักอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งคุณได้ memory 3ตำแหน่งทั้งคู่หลังคา panoramic เนี่ยสวิตช์จะไม่ใช่แบบก๊อกแก๊กป๊อกแป๊กเหมือนเดิมนะครับจะเป็น touch switch แบบนี้ คุณใช้วิธีเอานิ้วรูดครับ แล้วมันก็จะเลื่อนปิด เนี่ย ก็ทันสมัย ผมบอกแล้วว่าเอ้ยภายในกับเทคโนโลยีเนี่ย C-Class รุ่นใหม่นะ ขยับตัวดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมแหมก็รอกันมานาน 6-7 ปีมันก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนบ้างผมว่าเขาพยายามจะ ปรับเอกลักษณ์ของตัวเองเข้าหาวัยรุ่นมากขึ้นซึ่งอันนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องดีผมชอบภายในของรุ่นใหม่ มากกว่ารุ่นเก่ายกเว้นอย่างเดียวครับ คอนโซลช่วงนี้ คือใหญ่มากอุโมงค์เกียร์ใหญ่มากเบนซ์น่ะชอบทำอุโมงค์เกียร์แบบใหญ่เวอร์มากพักหลังนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่ส่วนขาเนี่ย มันแทนที่มันจะแหกได้กว้างกว่านี้สักนิ้วนึงนะอะมันเสียไปเพราะว่าลักษณะการออกแบบคอนโซลผมรู้สึกว่าเรื่องพื้นที่เนี่ยรุ่นใหม่ไม่ดีกว่าเดิมมากนัก เบาะนั่ง อันนี้สิ นอกจากจะปรับได้หลายทิศทางปรับรองน่องได้ด้วยไฟฟ้าเหมือนเดิมแล้วนะฮะความสบายในการนั่งอันนี้ผมว่า ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมแต่ว่าผมมาแปลกใจตรงที่ไอ้นี่ครับพนักรองศีรษะ เนี่ย พนักรองศีรษะเนี่ยปรับสูงต่ำได้ด้วย อันนี้นะวิธีนี้ ใช้ สวิตช์ตรงนี้แต่ว่าเวลาจะปรับแบบ รองหัวเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย <laughs> ต้องใช้มือช่วยนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยปรับอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ดูแปลกดีอ่ะอันนี้ปรับไปหลังสุดเลยใช่ปะ หน้าสุด นี่หลังสุด ส่วนเบาะหลัง อันนี้พูดได้เลยว่า ไม่ได้กว้างขึ้นไม่ได้กว้างขึ้นกว่าเดิมเลย หลังคาเคยเตี้ยยังไงก็เตี้ยอยู่อย่างนั้น เบาะนั่งก็ออกไปทางแนวแข็งๆอ่ะเนี่ยครับผมลองให้ช่างภาพของเรานะฮะนั่ง ช่างภาพสูงเท่าไหร่นะครับ
171
ช่างภาพสูง 171 เซนติเมตรนะฮะ นั่งหัวพอดีเลยเฉียวเลยใช่ไหม เฉียวพอดี ถ้าเป็นผมนั่งก็ต้องเอียงคอครับ พื้นที่บริเวณขาก็เหลือแบบ นิดหน่อย
ถ้านั่งหลังพี่แพนคือนั่งไม่ได้
ใช่นะนี่ก็คือรายละเอียดของภายในของ C220d AMG Dynamic คร่าวๆ เอาละเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าครับผม เข้าเกียร์ซึ่งเป็นก้านเกียร์สไตล์ ที่นาเต้ยเรียกว่าขนมขาไก่นะฮะ ปุ๊บแล้วก็โอ้นี่มีกล้องมองหลังไม่มีกล้องรอบคันนะครับแต่ว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์ให้กล้องนี้ก็จะสามารถปรับมุมมองได้นะแต่ว่า เนี่ยถ้าเป็นกล้องรอบคันก็จะดีกว่านี้ ใต้ท้องมันเตี้ยมากนะผู้ชมมันกูนั่งปุ๊บมึงครูดเลยแหม มึงนี่ไม่ไว้หน้ากูเลยนะ3 2 ไป คุณผู้ชม หลังจากที่ลองขับมามีสิ่งหนึ่งที่ ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า อัตราเร่งเนี่ย ตอนแรกผมคาดหวังไว้ว่าเฮ้ยมีแรงบิดเพิ่มขึ้น40 นิวตันเมตรรถน่าจะไปเร็วขึ้น แต่จากที่ผมลองพยายามจับอัตราเร่งมาหลายรอบแล้ว เนี่ยน่าจะประมาณ6รอบถึง8รอบแล้วใช้โหมดสปอร์ตทั้งนั้นเลยด้วยอัตราเร่ง0ถึง100ในรุ่นเดิมเนี่ย generation ที่แล้วเนี่ยยังไงผมก็ได้เลข8อะ 8.3 วิบ้าง 8.5 วิบ้างมีโอกาสเป็นไปได้แต่พอมาเป็น generation นี้ ขุมพลังใหม่แรงบิดเพิ่มขึ้น40 นิวตันเมตร แต่ว่าอัตราเร่ง0ถึง100ผมทำยังไงก็ไม่แตะเลข8วิครับยังไงยังไงก็เห็นเลข9ตลอดอาจจะ 9.01 หรือ 9.2 9.4 วิ ขึ้นอยู่กับว่า เครื่องมันดับอยู่หรือเปล่า เพราะว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยต่อให้คุณใส่โหมดสปอร์ตอยู่นะครับ เมื่อเครื่องมันมีโอกาสดับมันก็จะดับครับ การเป็น mild hybrid เนี่ยมันมีมอเตอร์ช่วย และก็รู้สึกได้ชัดเจนนะครับว่าตอนที่เราออกตัวเนี่ย test ออกตัวกดไปเนี่ย เครื่องยังไม่ติดก็จริง แต่มอเตอร์ถีบนำไปก่อนแล้ว แล้วหลังจากนั้นมันก็ดึง ดึงจนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยแม่งเหมือนแรงเท่ารุ่นเดิมนะ แต่พอจับเวลามาแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพอจับเวลาออกมาแล้วเนี่ยตัวเลขของมันนะ0ถึง100ช้าลง ช้าลง 0.5 ถึงอาจจะ 0.9 วิเลยก็ได้ ไม่รู้จะพูดยังไงละเพราะว่านี่ไม่ได้ลองแค่รอบหรือ 2 รอบนะ นี่ลองทำน่าจะ 6 หรือ 7 รอบ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม พอมาเป็นอัตราเร่งแซงช่วง 80 ไป 120 ใส่โหมดสปอร์ตจบที่ 5.7 วิเท่าเดิม ถ้าใส่โหมดธรรมดาก็อยู่ประมาณ 6 วินิดๆ อันนี้ก็เท่าเดิมเหมือนกัน ส่วนความเร็วช่วงปลายเนี่ยมันจะไปถึง 200 เร็วนะครับ ในมาตรฐานของรถดีเซลเครื่อง 2.0 ลิตรนี้ผมจัดว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยไปถึง 200 เร็ว แต่พอหลังจาก 200 ไปปั๊บเนี่ยจะเริ่มขึ้นช้าละ ความเร็วสูงสุดเคลมไว้เนี่ย 245 นี่ผมว่าเอาเข้าจริงนะ ถ้าวิ่งบนถนนแบบภาคพื้นดินไม่ใช่ทางด่วนที่แยกจากคนทั่วไป ผมกล้าไปสุดแค่ 217 พอตรงนั้นนะมันขึ้นช้าแล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกค่อนข้างผิดหวัง เพราะว่าเราคิดว่ามันน่าจะเร็วขึ้นแรงขึ้นกว่ารุ่นเดิม แต่ว่ามันไม่ใช่อะแต่ว่าสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมชัดเจนก็คือการตอบสนองจากการที่มันมีมอเตอร์อะถ้าคุณไม่เอานาฬิกาจับเวลามาพูดกันนะ เอาแค่ความรู้สึกจากการขับเนี่ย เวลาเรากดคันเร่ง เราจะรู้สึกว่ารถมันดึงไปก่อนที่รอบมันจะขึ้นซะอีก อันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนที่มอเตอร์มันเข้ามาช่วยเนี่ยเดี๋ยวลองนะ 3 2 กด เนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ อันนี้เครื่องกับมอเตอร์มาพร้อมกันมันอาจจะเป็นจังหวะ kick down พอดี แต่ว่าถ้าหากว่าเรากดปึ๊ดเงี้ยกดค่อยๆอ่ะมันมีแรงทะยานดีอ่ะที่บอกแหละถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่มานั่งจับตัวเลขแบบเป็นวินาทีอะไรแบบนั้นนะ ผมว่า ในเรื่องของการตอบสนองเนี่ย มันดีกว่าเดิม ความคล่องตัวในการสั่งการเนี่ยเราสั่งปุ๊บเนี่ย มันทำสั่งปุ๊บมันทำเนี่ยตรงนี้ดีขึ้นกว่าเดิม คงคันเร่งอยู่ 80 ผมอยากจะ kick down กดปุ๊บ เนี่ย เฮ้ยการตอบสนองตัวนี้ไวขึ้น แล้วผมว่ามันไวในแบบที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ได้ไวแล้วมันกระโชกโคกฮากกระชากโครมครามอ่ะมันไวเร็วและเนียน เฮ้ยผมว่าตรงเนี้ยคนที่เซ็ตมา ทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมนะ รุ่นเดิมมันเหมือนกับมันจะพยายามจะไวและกระชากแบบเหมือนประชดพยายามจะประชด BMW อ่ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมีนิสัยความเนียนของเบนซ์บวกกับความไวในการตอบสนองของ BMW มันมาอยู่ในจุดที่ มันดีละพวงมาลัยนะครับ ลองขับเนี่ยที่ความเร็วต่ำมันก็มีน้ำหนักพอประมาณ ไม่ได้เบาแบบเบาโหวงจนแบบโอ้ยนึกว่าขับรถแจกกับข้าว แล้วจุดที่ผมชอบก็คือเวลาขับเนี่ยใช้ความเร็วสูงนะครับ มันมีความตึงมือกำลังสวยเลย มันมีความตึงมือขึ้น มีความคมขึ้น รุ่นเดิมเนี่ยมันแค่ไว มันไวแต่มันไม่ได้คมมาก แต่รุ่นใหม่เนี่ยกลับรถเนี่ยเบาๆเลยนะ พอขับปุ๊บมันเพิ่มความเร็วไม่ต้องมากเนี่ยในตอนที่กดคันเร่งเนี่ยมันมีน้ำหนัก เพิ่มขึ้นมาละ เนี่ย มีความหน่วงกลางกำลังดี แล้วก็ลองเปลี่ยนเลนดูเงี้ยปุ๊บ เนี่ยรู้สึกเฮ้ยมันคล่องว่ะ มันคล่องอ่ะ มันขับดีนะ ผมคิดว่า ถ้าใครยังคิดว่า Mercedes-Benz เป็นรถที่บุคลิกการขับขี่เฉื่อยแบบคนแก่ๆเนี่ย คุณเปลี่ยนใจแน่นอนถ้าคุณมาเจอรุ่นนี้เนี่ยยิงโค้ง S ซะหน่อยขออนุญาตเปลี่ยนเลนนิดนึงนะครับ ปึ๊บเอาลองงี้ ขอลองเปลี่ยนเลนแวบเลนนิดนึงครับ3 2ไป เนี่ย ขอลองทีนะครับ3 2ไป เฮ้ย คือตอนไปมันไปไวนะแต่ตอนคืนกลับมันไม่คืนแบบดีดอะมันคือแบบอุ้ยค่อยๆ รถแม่งเนียนขึ้นว่ะในการขับขี่เนียนขึ้น เนียนขึ้นเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้เอาวะ0 ถึง 100มึงช้าลงอ่ะแต่ว่าพอมาดูภาพรวมๆอ่ะกูให้อภัยแล้วกันการทำงานของเกียร์ อันเนี้ยที่ความเร็วต่ำมันจะยังมีอาการ กระเด้ากระเด้าอยู่นะเวลาเราเหยียบคันเร่งแล้วถอนแล้วเหยียบแล้วถอนแล้วเหยียบ มันยังมีอาการอยู่อาการของรุ่นเดิมยังมีแต่ไม่รุนแรงเท่าพวก เบนซ์ GLC รุ่นปี 201718 ไอ้นั่นขับในเมืองแล้วแม่งถอนเหยียบถอนเหยียบกระเด้าเกินหรือ GLC 300e อ่ะโอ้รถใครบิดบ้านมึงเหยียบขับในเมืองนี่แบบ บอก ไม่ชอบอันนี้ยังพอมีความเป็นผู้ดีอยู่แม้ว่ามันมีกันยึกกันยึกอยู่บ้างก็ตาม ใครมาทำอะไรหล่นกลางถนนเนี่ยโอ้โห ถุงขยะเบ้อเริ่มเลยท่านผู้ชมความปลอดภัยถนนเมืองไทย ไอชิบหายส่วนเรื่องการเก็บเสียงเนี่ย C-Class รุ่นเดิมทราบกันนะครับเสียงลมเข้าตรงขอบเนี่ยโคตรดัง ตอนนี้เสียงลมเข้าในขอบเสียงกรีด มัน ลดน้อยลง เสียงจากใต้ท้องเบาลงแต่เบาลงนิดหน่อยผมว่าเสียงใต้ท้องเบาลงประมาณ 15-20% นะส่วนเสียงขอบประตูเนี่ยเบาลงแบบเท่าตัวเลย ตอนนี้ผมคิดว่าเรื่องของการเก็บเสียงอะจากเดิม C-Class เนี่ยมันต้องด่านะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องละ ตอนนี้คิดว่าผมว่ามันก็ทำได้สมกับรูปแบบของรถมันส่วนเรื่องการเบรก ถึงแม้มันจะเป็น mild hybrid เนี่ยแต่ว่านิสัยการตอบสนองของแป้นเบรกเนี่ยมันจะมีความ ค่อยเป็นค่อยไปแบบรถเบนซินแหละเพราะว่าระบบไฮบริดมันยังไม่ได้ระบบไฮบริดใหญ่ระดับที่สามารถกด EV โหมดแล่นได้หรือว่าใช้มอเตอร์เข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนเป็นตัวหลักอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นระบบเบรกมันก็ยัง มีความคล้ายรถสันดาปภายในอยู่ แต่ว่ารู้สึกได้ว่ามีการเซตแป้นให้มีลักษณะยาวลึก คุณต้องกดเบรกลึกกว่าเดิม ข่าวดีก็คือแป้นเบรกเนี่ยมีน้ำหนักต้านเท้าน้อยลงกว่ารุ่นเก่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ชอบแป้นเบรกหนักๆเนี่ยรุ่นใหม่ก็จะดีกว่าเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นตรงนี้แล้วก็ กลับไปเอารถไปคืนที่เขื่อนสิรินธรนะครับ รถบรรทุกวิ่งมา นี่รอหน่อยละกัน เพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยเห็นเขาวิ่งมาช้าๆอย่างนี้บางทีอย่าไปออกไปตัดหน้าเขานะลูก เพราะว่า เขาวิ่งช้าก็จริงแต่เขาแบกน้ำหนักแบกมวลสารไว้ข้างหลังรถเยอะมาก เวลาเขาเบรกทีแม่งเสียวตูดไง ในเรื่องของช่วงล่าง มีทั้งดีขึ้นและแย่ลง อันนี้อธิบายซับซ้อนคุณพยายามเข้าใจผมนิดนึงนะ ถ้าไอความขรุขระบนถนนเนี่ยมันเป็นรอยเล็กๆดัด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 แค่นี้ เฮ้ยช่วงล่างตัวนี้แม่งซับเรียบเลยเว้ยเนียนขึ้นกว่ารุ่นเก่าชัดเจน ถ้าเป็นพวกรอยตะปุ่มตะป่ำเล็กๆนะถนนแตกระแหงถนนที่แบบ สภาพมันแบบไม่ได้รับการบำรุงรักษาอะไรพวกนั้นน่ะ จะเรียกถนนแห้งแตกปลายก็จะดูเป็นโฆษณายาสระผมไปอย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่า ไอ้ปูดบนถนนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปูดเล็กๆอ่ะมันใหญ่อ่ะเป็นลูกบั๊มอะไรพวกนี้หรือจ้ำคอสะพานที่แรงมากๆเนี่ย รุ่นนี้กลับจะสะเทือนกว่าเดิม อาการเหมือนกับรถที่ ระยะยืดยุบของช่วงล่างลดลง แต่คิดรูปแบบของโช้คอัพให้ดีขึ้น คิดการทำงานของโช้คอัพให้ดีขึ้นมันผสมผสมกันว่ะเลยพูดไม่ถูกว่าตกลงมึงดีขึ้นหรือมึงเลวลงวะ เอาเป็นว่าถ้าวิ่งบนถนนที่มันไม่มีปูดเป็นสันๆโตๆใหญ่ๆเลย รุ่นนี้ดีกว่ารุ่นเดิมถ้าผมต้องเลือกแบบฟันธง ผมว่าในภาพรวมรุ่นใหม่ดีกว่า นี่แหละครับ ความรู้สึกที่ได้จากการขับ C-Class C220d AMG Dynamic Generation ใหม่ บทสรุปสำหรับการทดลองขับ C220d AMG Dynamic รุ่นใหม่นี้นะครับผม เรื่องของดีไซน์รูปทรงภายนอก หรือดีไซน์ภายใน อันนี้แล้วแต่คุณคิด แต่ในความเห็นส่วนตัวผมภายนอกดูทะมัดทะแมงขึ้น มีความพยายามที่จะฉีกแนวจากเดิมบ้างในส่วนด้านหน้ากับด้านท้าย แต่ว่าด้านข้าง <laughs> เกือบเหมือนเดิมเลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามภายในผมคิดว่าสวยขึ้น มีความทันสมัยขึ้น มีความดูเป็นวัฒนธรรม EV มากขึ้น พื้นที่ภายในการเข้าออกจากรถ เหมือนเดิม เรื่องของความสบายภายในไม่ได้ดีกว่ารุ่นเดิมมากขนาดนั้น อุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเราเทียบกับ C220d AMG Dynamic ของเจ้า W205 Generation ที่แล้วนะ สิ่งที่หายไป Adaptive Cruise Control หายไป กล้องรอบคันหายไป 2 อย่างนี้ถ้าเพิ่มกลับมาให้ก็ดี เพราะว่าราคาของไอ้เจ้าเนี่ยมันก็ใกล้ 3 ล้านแล้วนะ <laughs> ใส่มาให้หน่อยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาจากเรื่องวิกฤตการณ์ชิป อันนี้ก็ชิปหายกันอย่างทั่วหน้าก็ต้องเข้าใจ Mercedes-Benz เขา สำหรับในเรื่องของการขับขี่ สิ่งที่ผมผิดหวังก็คืออัตราเร่ง เมื่อจับเวลาแล้วช้าลงกว่าเดิม แต่สิ่งที่ได้กลับมาทดแทนก็คืออุปนิสัยในการตอบสนองของรถนั้น ได้ทั้งความไวความเนียนและสุภาพมาแบบพร้อมๆกัน ผมว่ามันเป็นรถที่ในภาพรวมนะ ขับดีขึ้น สุภาพขึ้น ตอบสนองตามตีนสั่งมากขึ้น พวงมาลัยกับช่วงล่างก็เช่นกัน บุคลิกความเป็นสปอร์ตเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน รุ่นเดิมมันจะสปอร์ตแบบแอบกระโชกโฮกฮาก สปอร์ตแต่ยังไม่เนียน รุ่นนี้สปอร์ตและเนียนขึ้น โดยส่วนตัวผมชอบสิ่งที่รถคันนี้เป็นนะครับ แม้ว่าอุปกรณ์มันจะขาดไปบ้าง สำหรับบางคนอาจจะสงสัยว่าเมื่อใส่มอเตอร์ mild hybrid เข้าไปในขุมพลัง OM654 การใช้งานในเมืองเนี่ยเวลาเครื่องมันติดมันดับ มันมีอาการสั่นมีอาการกระตุกไหมก็มีบ้าง แต่ไม่ถึงขนาดที่คุณต้องรำคาญ ถ้าคุณสามารถขับรถไฮบริดของค่ายญี่ปุ่นได้ แล้วคุณไม่รู้สึกรำคาญอันนี้ก็คือโอเค แลกกับ อัตราการสิ้นเปลือง ที่น่าจะดีขึ้น ผมใช้คำว่าน่าจะดีขึ้น เพราะว่าในคลิปนี้เราไม่มีโอกาสได้ทดสอบแบบจริงจังนะครับ ดังนั้นสำหรับคนทั่วไป C-Class คันนี้น่าจะเป็นรถที่ตอบโจทย์ในภาพรวมได้ดีขึ้น เว้นแต่ว่า คุณโอเคไหมกับอุปกรณ์ที่มันหายไป กล้องรอบคันหายไป Adaptive Cruise Control หายไป และราคา2ล้าน9เกือบเกือบ3ล้าน อันนั้นคุณต้องลองไปคิดดูครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าเมื่อเรามีเหยื่อรายใหม่ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ